สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่องคมนตรีติดตามความก้าวหน้า การพัฒนางานสำคัญของโรงพยาบาลห้วยกระเจาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีการพัฒนาระบบบริการสุขภาพตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุข และยุทธศาสตร์โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ สร้างสุขสู่ชุมชนอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิดศาสตร์พระราชาค่ะ นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรี รองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัยตันติศิรินทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์กิติกันพิรม สาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่ห้า คณะผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานสำคัญของโรงพยาบาล ให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงาน พร้อมมอบของเยี่ยมให้กับผู้ป่วย อีกทั้งเยี่ยมชมกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสา มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล สาขาผิวหนังและพัฒนาการเด็ก นิทรรศการโรงเรียนผู้สูงอายุ อสมไรเดอร์ และศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง รองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัยตันติศิรินทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่า โรงพยาบาลห้วยกระเจาเฉลิมพระเกียรติเป็นโรงพยาบาลขนาด สามสิบ เตียง มีเครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หก แห่ง ดูแลประชากร สามหมื่นสามพันแปดร้อยสิบสี่ คน ให้บริการผู้ป่วยนอกเฉลี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนต่อวัน ผู้ป่วยในเฉลี่ย ยี่สิบสาม คนต่อวัน โดยดำเนินการตามยุทธศาสตร์โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติตามหลัก เอส ดี จี พัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิดศาสตร์พระราชาตามแนวพระราชดำริ ซึ่งมีผลการดำเนินงานสำคัญมากมาย อาทิ โครงการสร้างสุขแก่ชุมชน นำเงินพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์ประธานกรรมการมูลนิธิเวชชานุกูลช่วยเหลือชุมชนโดยรอบโรงพยาบาลที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านต่างๆ นอกจากนี้ได้ให้การดูแลรักษาผู้ป่วยเบาหวานด้วยการนำศาสตร์พระราชามาใช้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมร่วมกับหลักสามอ คืออาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ และสองสอคือไม่สูบบุหรี่ และลดการดื่มสุราเป็นระยะเวลา หก เดือนถึง หนึ่ง ปี โดยเน้นการควบคุมอาหารและการออกกำลังกายรับประทานพืชผักที่ปลูกกินเองตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นต้น จนสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้โดยไม่ใช้ยา ซึ่งช่วยลดมูลค่าการใช้ยาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อราย อีกทั้งดูแลผู้สูงอายุจำนวนกว่าร้อยละ สิบเจ็ดจุดแปด ของประชากรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยการจัดตั้งคลินิกผู้สูงอายุชมรมผู้สูงอายุ สี่ ชมรมและโรงเรียนผู้สูงอายุ ทั้งนี้โรงพยาบาลยังได้จัดตั้งชุมชนล้อมรัก ซี บี ที เอ็กซ์ สาม ชุมชนดูแลผู้ป่วยยาเสพติดกว่า สี่สิบ รายจัดค่ายฟื้นฟูสภาพทางสังคม หนึ่งร้อย รายโดยผู้ป่วยร้อยละ เก้าสิบสอง เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาได้รับการดูแลต่อเนื่องจนถึงการติดตาม โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเพิ่มกิจกรรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในโรงพยาบาลรวมทั้งมีการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ห้วยกระเจายิ้มและหน่วยแพทย์อาสามูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลโครงการพาหมอไปหาประชาชนที่เป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะต้นแบบ นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการให้บริการที่สะดวกรวดเร็วลดการรอคอยมีบริการ Health Rider ส่งยากลับบ้านช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับผู้ป่วยจำนวน หนึ่งร้อยห้า รายต่อเดือนตลอดจนติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ช่วยลดค่าไฟฟ้าได้กว่าร้อยละ สิบเอ็ด อีกทั้งมีแผนพัฒนาโรงพยาบาลให้เป็นศูนย์ทันตกรรมฟันปลอมเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุในอนาคตอีกด้วย